สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมินะครับก็มีของเล่นใหม่นะครับจะมารีวิวนะครับนี่เป็นอะไรครับเป็นเต็นท์นะครับเป็นเต็นท์สำหรับเด็กนะครับนี่ก็เป็นเต็นท์กระโจมแบบสำหรับเด็กนะครับก็ทำเป็นบ้านได้นะครับ โอ้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันนะครับว่าเต็นท์นี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแม่จะประกอบให้น้องภูมิแล้วนะครับจะเอาออกจากถุงแล้วนะครับมา เป็นสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ต้องใส่เหล็กก่อนนะเนี่ยต้องใส่เหล็กก่อนหรือเปล่าโอ้นี่ครับ โอ้โหเป็นบ้านอย่างนี้นะครับ โอ้ยังประกอบไม่เสร็จเลยน้องภูมิเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห น้องภูมิเข้าไปแล้วยังประกอบไม่เสร็จเลยครับออกมาก่อนเร็วน้องภูมิไหนจะเอ๋น้องภูมิดิจะเอ๋ ไหนโอ้โหเห็นตรงหน้าต่างเห็นน้องภูมิตรงหน้าต่างด้วยนะครับเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพ่อขยับให้ใหม่ โอ้โอ้เข้าออกอยู่กันเนี่ยตอนนี้นะฮะน้องภูมิก็ได้บ้านใหม่แล้วนะครับโอ้ โห ตอนนี้น้องภูมิก็เข้าไปในบ้านใหม่แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ครับนี่บ้านใหม่น้องภูมินะครับโอ้โห ไปบินในบ้านได้ไงเครื่องบินน่ะ โอ้โห ตอนนี้เอาน้องเข้าไปครับโอ๊ยเปิดประตูเข้าไปแล้วครับโอ้เปิดประตูเข้าไปแล้วครับ โอ้ตอนนี้น้องภูมิก็พาตุ๊กตานะครับเข้าไปนอนด้วยนะครับ ไม่รู้ อ๋อมีดาวด้วย มีดาวด้วยนะครับแล้วก็มีดวงจันทร์ด้วยนะ อ๋อตรงนี้มีหน้าต่างนะครับโอ้โหนอนเองไปแล้วครับน้องภูมิโอ้โหนอนเองไปแล้วอ้าว ตื่นแล้วครับเอาออกมาแล้วครับ โอ้หัวโดนครับ อ๋อ เอาตุ๊กตามาให้นะฮะเนี่ยตุ๊กตาน้องนะเอาน้องไปนอนไปเอาน้องไปนอนด้วย เอาน้องออกมาส่งแล้วเข้าไปนอนเองแล้วครับ เอามีฟุตบอลเข้าไปด้วยครับตอนนี้มีฟุตบอลเข้าไปด้วยเตะบอลในบ้านแล้วครับ ดูครับ เตะบอลในบ้านแล้วครับเตะบอลในบ้านแล้วโอ้ยโอ้ยบ้านจะพังครับ บ้านจะพังแล้วนะภูมิเอาบอลออกมาเอาบอลออกมา เอาบอลออกมาดีกว่าไม่เหมาะครับ เอ้ยจ๊ะเอ๋สนุกไหมครับ โอ้ถอยหลังเข้าก็ได้ครับ นอนเองไปแล้วโอ้โหหลับไปแล้วครับ อ้าวตื่นแล้วครับ ตื่นมาแล้วครับ โอ้โหตื่นแล้วครับ
Little red wagon.